พอเรามาถึงอูไหลนะคะ ตรงนี้ค่ะ มันจะคล้ายๆกับพวกถนนคนเดินก็จะมีพวกร้านอาหาร แล้วก็ของฝากหลาย ๆ อย่างอะค่ะเนี่ยค่ะ วันนี้คนก็มาเดินเยอะนะคะ เพราะเป็นวันเสาร์นะคะเมื่อกี้รถติดตั้งแต่ทางถนนมาแล้วอะค่ะ อันนี้ไม่รู้อะไรนะคะ แต่ว่าYAYAเห็นว่าคิวยาวมากเลยอะเดี๋ยวแอบไปดูนะคะอยากรู้เหมือนกันว่าคืออะไรกัน เขาเขียนว่าไต้หวัน snack นะคะ น่าจะเป็นขนมอะไรที่เป็นของคนไต้หวันนะคะ แต่ยังไม่รู้นะคะ คิวเยอะมาก เดี๋ยวค่อยมาลองกันอีกทีนึงดีกว่า รอคิวตรงนี้มาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ นั่งรถบัสมาก็ชั่วโมงหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องคืนแล้วนะคะ มาที่นี่ก็ต้องนั่งรถรางแบบนี้นะคะ พอเราลงจากรถรางมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอวิวน้ำตกอยู่ตรงนู้นเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ เขาจะแวะจอดตรงนี้เพื่อที่จะให้เราอะค่ะ ชมวิว แล้วก็ตรงนู้นก็น่าจะมีของแบบของขายหรือว่าพวกร้านอาหารอะไรอีกทีแล้วเราก็ลองไปเดินดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดชมวิวน้ำตกนะคะ ที่ใกล้มากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากที่สูงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราคิดว่าเราน่าจะไปขึ้นกระเช้าข้างบนนะคะ แต่ตอนนี้กำลังหาวิธีขึ้นไปข้างบนอยู่ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงบ้าง รู้แล้วล่ะค่ะว่าเราจะไปขึ้นกระเช้ายังไงนะคะ จริงๆป้ายเขามีบอกนะคะ แต่เมื่อกี้ไม่เห็นก็เลยไปถามคนที่นี่นะคะเขาเลยบอกว่าให้เดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ที่เราจะไปขึ้นกระเช้าได้ค่ะ พอเราเดินขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ยังไม่จบนะคะ ดูข้างล่างสิคะเมื่อกี้ขึ้นมาทอดแล้วนะคะ พอเห็นข้างบนนะคะ เหนื่อยเหมือนกันแต่มาถึงตรงนี้ละไปต่อค่ะ พอขึ้นมาแล้วนะคะ ยังไม่จบค่ะ ยังมีบันไดที่เราต้องขึ้นไปต่ออีกนะคะไหนๆเราก็มาแล้วนะคะ ราคานะคะ ผู้ใหญ่ 300 นะคะ เด็กนะคะ ถ้าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ย 19 นะคะ ก็จะได้ที่ 230 หรือว่าตั้งแต่ 3 ขวบถึง 12 ปีก็ 230 นะคะ แต่ผู้สูงอายุนะคะ 65 ปีขึ้นไปเหลือ 150 เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ มาถึงขนาดนี้เราก็ต้องขึ้นค่ะ รถรางมานะคะ เขาก็จะมาจอดตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นจุดชมวิวนะคะ มันจะมีจุดชมวิวอยู่ตรงนู้น เราต้องไปดูตรงนู้นกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือจุดชมวิวนะคะ มองลงไปสูงมากเลยค่ะ แอบกลัวความสูงเหมือนกันเนาะ ธรรมชาติมาก นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้าแล้วนะคะ เราจะขึ้นไปดูวิวข้างบนนะคะเนี้ยกระเช้านี้นะคะเขาก็จะมีเป็นรอบๆนะคะ ว่าเราอ่ะจะขึ้นไปรอบไหนได้บ้าง เราก็จะเห็นนะคะ ระหว่างกระเช้ามันจะเป็นกระจก เพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะเห็นในช่วงของพวกวิวนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือว่าเทือกเขาบนดอยเนี้ยค่ะ พลาดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราอ่ะมัวแต่เที่ยวข้างบนไปนั่งกระเช้าไปชมวิวน้ำตกขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วไม่รู้ว่ารถรางอะค่ะที่จะพาเรากลับไปเที่ยวสุดท้ายก็คือ5โมงนะคะ ตอนนี้5โมง10 กว่านาทีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจำเป็นที่จะต้องเดินลงนะคะ ดูเลยนะคะ นี่คือทางที่เราจะต้องเดินลงนะคะ และอีกอันนึงนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะ5โมงนิดๆของที่ไทเปนะคะ หรือว่าไต้หวันเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะเริ่มมืดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่พอมันเริ่มมืดเนี่ยอากาศมันจะเริ่มเย็นนะคะ ทุกคนต้องระวัง